อ่ะฟังต่อจากนางเอกน้องเมมาริซ่านะครับ
สวัสดีค่ะมาริสาค่ะ
มาริสาครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ขอโทษครับ
ท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีแล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะคะ
ฟังต่อครับ ครับผมขอบคุณครับ ฟังต่อจากน้องเมย์มาริสานะครับ
ครับผม
ในผลงานเพลงใหม่ๆเลยครับ
อุ้ย
ใครจ่ายตังค์
ตังในกระเป๋าหยิบเอาเลย <laughs> มาตอนร้องเพลงพอดี สวัสดีแกงไก่ด้านนอกด้วยนะคะสวัสดีพี่เพชรนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีบ้าน AFC ด้วยนะคะ
สวัสดีแก๊งไก่ด้วยนะจ๊ะไม่เจอกัน8 ปีคิดถึง
นั่งซะห่างไกล ช่วยทำเป็นรักอีกสัก2 เดือนส่งสัญญาณเตือนบอกใจ
น้องเมมาริสา
ให้ตั้ง
ต่อนางครับแม่ต่อนางครับ
ตัวหน่อย ผูกใจนานปี
ต่อเด็กครับ
พอมีทางไปจะปล่อย ไม่เห็นแก่ใจเคยคอยก็เห็นแก่รอยความจำ ก็ร่างสร้างฝันกี่ล้านนาทีมาบอกเลิกกันวันนี้ ครึ่งวินาทีสี่คำเราจบกันนะ พูดง่ายเมื่อคนใจดำแต่คนใจรักยังจำเรื่องเราเมื่อข่าวก่อนนั้น โทษก่อนหลับจับมือเที่ยวห้าง
ขอบคุณมาแล้วน้ำใจครับ
วันหยุดวันว่างเช่าหนังมาดูด้วย
ขอบคุณคุณแม่
กัน อีกหลายเรื่องราวยากเกินจะลืมฉับพลัน ก่อนฟังคำว่า จบกันขอทำใจบ้างสักน้อย ช่วยทำเป็นรักอีกสัก 2 เดือน
ขอบคุณพี่เพชร
ขอบคุณนะครับผม
คอยร่างลางเลือน
น่ารักมาก
เลื่อนเวลาช้ำไปหน่อย หลอกต่ออีกนิด
ขอบคุณพี่เพชรนะครับ
ก่อนคิดทิ้งกันหลุดลอยจะไปไม่ว่า
ขอบคุณครับ
สักหน่อยขอเพียงค่อ
กว่าจะเดินถึงจบเพลงพอดี
ยๆ ปล่อยมือ
น้องเมย์วลิตาร้องแล้วนะครับมาลัยน้ำใจมอบให้ได้นะครับ
ศิลปินฝ่ายนางยังรอแรงเชียร์แรงใจอยู่นะจ๊ะ
ครับผม ท่านมาเราดีใจท่านจากไปคิดถึงคิดถึง
วันนี้ท่านผู้ชมมาเยอะเราลดค่ามาลัยให้ก็แล้วกัน
เท่าไหร่พี่บอย
จากพวงละ20 เป็น
เหลือเพลง
5พวงร้อยนะครับ
โอ้โหโคตรถูกเลยเนี่ย
ราคานี้ไม่ได้บอกผ่านนะครับ
ครับผม ก็ใจขายนะ
ช่วยทำเป็นรักอีกสัก2 เดือนคอยร่างลางเลือนเลื่อนเวลาช้ำไปหน่อย หลอกต่ออีกนิด
จ้าจ้าจ้า
อย่าคิดทิ้งกันหลุดลอยจะไปไม่ว่า สักน้อยขอเพียงค่อยๆปล่อยมือ
ขอบคุณคร
ขอ
ขอบพัระคุณ
บ
เสียงปรบมือครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่อิ๋วนะคะขอบพระคุณพี่มนแล้วก็พี่เพชรนะคะขอบคุณค่ะ
แล้ว
จบแล้วนะครับ
น้องอ้นเวลาเราไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ย
ครับผม
บางที 299ถูกนะ
ลูก
พอบอกตัวละ300แพง
แค่บาทเดียวเอง
แค่บาทเดียวเอางี้แล้วกัน5พวง99บาทครับ
โอ้โห พูดได้
เดี๋ยวบาทหนึ่งกูออกให้
ฟังจากน้องเพชรนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีผู้ชมหน้าเวที สวัสดีผู้ชมในไลฟ์สดด้วยนะคะ
ศิลปินฝ่ายนางยังรอมาในน้ำใจจากทุกท่านครับ นึกเมตตาสงสารนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่พบกับอัคระด้านหน้าเวที
อัคระ
อ๋อ
พลสัมผัสกับศิลปินฝ่ายนางครับกาเหว่าที่บางเพลง
โอ้โหชื่อโคตร
โคตรเก่าเลยหนังเก่ามาก
ทำดีแค่ไหน หัวใจก็สอบไม่ผ่านเพราะว่าสายตาเธอนั้น ไม่เคยมีแววให้หวัง แล้วในที่สุด ก็ต้องมานั่งอ้างว้าง ปล่อยให้สายลมจางๆพัดบรรเทาความน้อย ใจ หลบมาไตรตรองที่สองเราได้คบกัน ที่จริงแล้วเธอกับฉัน เรารู้จักกันแค่ไหน หรือความเหินห่างที่เธอเว้นว่างเอาไว้ คือคำตอบของหัวใจ ที่เธออยากบอกกัน
มาลัยจ้า
หากเธอไม่รักก็คือไม่รักไม่ใช่ อะไร ไม่เกี่ยวกับฟ้า กับใคร แค่ใจเธอไม่มีฉัน ความดีบางครั้ง ก็ไม่ได้ช่วยให้คนรักกัน ภาพหวานที่เคยวาดฝันคงไม่ถึงวันเป็นจริงดังใจ ทำดีแค่ไหน หัวใจเธอก็ไม่มองคล้ายๆว่าเป็นสิ่งของถูกทิ้งกองไม่มีความหมาย มันดู โง่ในสายตาเธอใช่ไหม กับสิ่งที่ฉัน ทำไปแม้ตั้งใจ มอบให้ แค่เธอ
ยังไงก็เป็นแรงใจให้กับศิลปินฝ่ายนางของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
พวงมาลัยพวงละ20 บาทนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เราจะทำการแสดงอยู่นะฮะ
โบรัก ครับผม ครับผม
ยังไงก็มาชมมาเชียร์
ความดังไม่คงที่ครับแต่ความดีที่คงทน
ครับผม
ท่านมาเราดีใจนะครับ
ครับ
ท่านจากไปเราก็ดีใจ
คิดถึงสิ
ดีใจที่ท่านมาหาพวกเรานะครับผม
ครับอ๋อ ยาวไป
ทำดีแค่ไหน หัวใจเธอก็ไม่มอง คล้ายๆว่าเป็นสิ่งของถูกทิ้งกองไม่มีความหมาย มันดู โง่ในสายตาเธอใช่ไหม กับสิ่งที่ฉันทำไปแม้ตั้งใจ มอบให้ แค่เธอ
ขอเสียงปรบมือครับ
ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือคือกำลังใจสักครั้ง
จะฟังจากแม่อ๋อยต่อนะคะ
ครับผมชื่นชอบผลงานเพลงอะไรอยากให้ศิลปินคนไหนร้องแนะนำขึ้นมาได้นะครับ
ครับผม
วันนี้ผู้กำกับการแสดงแม่อ๋อยนะครับ วันนี้ต้องทำการแสดงด้วย